你好同学们好 สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีน้องป.1 นะคะ วันนี้ก็มาเจอกับเราชื่อเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาภาษาจีนเนาะนะคะ เด็กๆไม่รู้ว่าเบื่อหน้าเราชื่อหรือยัง แต่ก็เบื่อก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะว่าเราชื่อก็ต้องสอนต่อเนาะ <laughs> โอเค เดี๋ยววันนี้นะคะ เด็กๆเราชื่อจะมาทบทวนให้น้อง เพราะว่าน้องมีสอบเก็บคะแนนนิดนึงนะคะ เด็กๆ เมื่อเด็กๆเรียนไปแล้ว เด็กๆก็ต้องวัดความรู้ด้วยการสอบนิดนึงนะคะ วันนี้ข้อสอบของเราก็จะมี 10 ข้อ 10 คะแนน แต่เดี๋ยวเราจะมาทบทวนให้น้องก่อนนะคะ ก่อนที่น้องจะเข้าสอบนะคะ ย้ำนะคะเด็กๆ เด็กๆทำข้อสอบเลือกคำตอบที่ถูกต้องเพียง 1 ข้อนะคะ ก่อนที่จะน้องจะกดส่งเราซื้อเนี่ย น้องก็ตรวจคำตอบของตัวเองก่อนนะคะ ว่าเราเลือกเนี่ยเราคิดว่าถูกหรือยัง ถ้าถูกแล้วน้องก็กดส่งคำตอบให้เราซื้อได้เลย แต่ว่ากดส่งแค่ครั้งเดียวนะคะ เมื่อน้องกดส่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีคะแนนให้น้องดู น้องก็สามารถดูคะแนนของน้องได้เลยนะคะ โอเคไหม ก็ข้อสอบของเราชื่อก็ทั่วๆไปเลยนะคะ ก็เรื่องตัวเลขนะคะ วันนี้นะคะ เราซื้อจะมีลิงก์ให้น้องแล้วก็ให้น้องกดเข้าไปทำข้อสอบในลิงก์ได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราชื่อจะมาทบทวนข้อสอบให้เด็กๆก่อนแล้วกันนะคะ โอเค เราเรียนเรื่องตัวเลขนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่เรื่องตัวเลข ข้อสอบเราก็จะเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขทั้งหมดเลยนะคะ ตัวเลขของเรานะคะ ก็คือ1ถึง10ใช่ไหมคะ แล้วคราวนี้เราซื้อก็เพิ่มเลข2หลักมา ก็เราซื้อก็ได้สอนน้องไปแล้ว แต่เดี๋ยวเราซื้อก็จะทบทวนให้เลยนะคะ โอเคนะคะ ข้อสอบของเราก็จะมีแบบเหมือนถ้าเราซื้อเขียนตัวอักษรภาษาจีนใช่ไหมคะ ตัวอักษรภาษาจีนแล้วตัวเลือกของน้องเป็นตัวเลข น้องก็จะต้องดูว่าตัวอักษรตัวเนี้ยมันแปลว่าอะไรนะคะ มันคือตัวเลขอะไร น้องก็กดตอบไปเลยนะคะ อันนี้คือแบบที่1ส่วนแบบที่2เราซื้อจะเขียนตัวเลขให้ก็คือเหมือนสลับกันนะคะถ้าเราซื้อเขียนตัวเลขน้องก็ต้องไปดูคำตอบที่เป็นภาษาจีนว่าตัวเลขเนี้ยภาษาจีนคืออะไร ก็เหมือนที่น้องเคยทำข้อทำของครั้งที่แล้วอะค่ะทำแบบฝึกหัดหน้าที่10อะค่ะก็จะเป็นประมาณนั้นนะคะเด็กๆนะคะ1ภาษาจีนคือ e 2 เอ3 三นะคะ ก็ปกติ1ถึง10น้องนับได้อยู่แล้วนะคะ ก็มีในหนังสืออยู่แล้วนะคะต่อไป11 11ก็คืออะไรคะ10กับ1ก็คือ十一12ก็十二ก็ไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆนะคราวนี้ไปที่เริ่มต้นด้วย20บ้าง20ภาษาจีนคืออะไร20ก็คือเอา2มาก่อนแล้วบวกกับ10 2กับ10ก็คือ二十นะคะ20二十21二十一 22 22 23 23 24 24 25 25 ตรงนี้น้องพอจะเข้าใจนะคะ น้องก็นับได้เรื่อยๆเลยนะคะ ต่อไปที่ 30 บ้างอ่ะเริ่มต้นที่ 30 บ้าง 30 ก็คืออะไรคะ 3 กับ 10 ก็คือ三十 31 ก็三十一 32 32 33 ก็三十三 34 ก็三十四ใช่ไหมคะ ต่อไป 35 ก็三十五โอเคไหม โอเคไหมคะ เราซื้อจะทบทวนให้น้องแบบเฉพาะที่เราซื้อจะออกข้อสอบเนาะน้องจะได้ไม่งงนะคะ โอเคไหมอ่ะคราวนี้ไปเริ่มที่ เมื่อกี้ก็ 30 แล้ว 40 คืออะไรคะ 40 ก็คือ四十 50 คืออะไร 50 ก็คือ五十 60 คือ六十 70 คือ七十ถูกต้องไหมคะ ถ้า 75 ล่ะคืออะไร 75 คือ七十五 77 77七十七นะคะอ่ะถ้าเป็น 80ล่ะคะ 80 ก็คือ八十ถูกต้องไหมคะ八十ถูกต้องไหมคะอ่ะถ้าเป็น 90ล่ะคะ 90 ก็คือ九十นะคะอ่ะต่อไปถ้าเป็น 99ล่ะคะ 99 ก็คือ九十九 99โอเคไหมคะ โอเคนะเด็กๆนะคะก็จะมีข้อ 8 กับข้อ 9 นะคะ เด็กเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ ข้อที่ 9 ข้อที่ 10 นะคะ เราซื้อจะให้น้องเขียนตัวเลขลงไปเนาะก็ให้น้องกดแล้วก็พิมพ์ตัวเลขลงไปเลยนะคะ ข้อ 9 กับข้อ 10 ให้น้องดูว่าตัวอักษรจีนนะคะ ตัวอักษรจีนที่เป็น คำถามของเราชื่อเนี่ยคือหมายเลขใด น้องก็จิ้มเข้าไปแล้วก็พิมพ์ตอบมาเลยนะคะ สมมุติว่าตัวอักษรจีนของเราซื้อเขียนว่า二十八二十八คืออะไรคะ二ก็คือ2十10八คือ8 2 18ก็คือ28ใช่ไหมคะ28二十八น้องก็กดจิ้มลงไปก็เขียนตัวเลขเลย28ก็คือ2กับ8ใช่ไหมคะแบบนี้นะคะเด็กๆน่าจะพอเข้าใจแล้วเนาะโอเคนะคะ ขอให้เด็กๆทำข้อสอบได้เต็ม10เลยนะคะ ไปทำข้อสอบกันเลยจ้า บ๊ายบาย 再见。